มันเป็นงัวเพื่อนทับน้ำตีผมทะละ
<laughs> พี่น้องเอ้ยสวัสดีครับตอนแรงๆ
เบิ่งเอา
<laughs> จัดอีกคือเก่าแหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเฮานี่มาจัดแม่นี่แหละครับนี่นี่แม่นี่ครับแม่ขาวบดงามๆนี่แหละเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องดูพี่น้อง เบิ่งลูกเต้าเราอ่อนคนมักเสื่องดูพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แก้วงัวงาม
เบิดบักหลายไง
<laughs> บักหลายใหญ่มันนะพี่น้อง
เรือขายบ่ได้บ่มีราคา
โอ้ แล้วมันคักเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีละ มาเฮาพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาแล้วพี่น้องเนาะ ผมก็สิจัดให้เพิ่นแหละครับมันบ่แล้วง่ายเด้พี่น้อง บ่แม่นแนวเว้าดูพี่น้องนี่คันมาฮอดก็จัดเลยพี่น้องนั่นนั่นนั่น จัดเลยพี่น้องมันมาจัดเลย
มันมันเกิดจะเก้าโมงนะ
เอา ผมก็สิจัดให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ